ดาวพระเกตุเป็นดาวตามหลักความเชื่อโหราศาสตร์ไทย มีสัญลักษณ์ก็คือเลข 9 ไทย เป็นดาวที่โคจรแบบรายเดือน ในรอบนี้ตั้งแต่ 23 พฤษภาคมถึง 19 กรกฎาคม จะโคจรไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับโชคใดของชาวเมษไปรับฟังกันได้ ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่าง 15 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องการพยากรณ์หลักการโหราศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ผู้สูงวัย ฝากกดติดตามช่องเพื่อนคุณ59 สำหรับชาวเมษดาวพระเกตุเป็นดาวที่โคจรแบบรายเดือน ในแต่ละช่วงเวลาก็จะกระตุ้นความหมายเกี่ยวกับภพเรือนในทางโหราศาสตร์ไทยให้โดดเด่นขึ้นมาสำหรับในรอบนี้คือตั้งแต่วันที่ 23 พฤษภาคมเป็นต้นไป โคจรเข้าสู่ภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัว เครือญาติ และที่อยู่อาศัย ในข้อแรกดาวพระเกตุดลบันดาลเรื่องโชคดีของชาวเมษอันเกี่ยวข้องมาจากเรื่องราวเชิงครอบครัว ระยะเวลานี้ชีวิตของชาวเมษเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องพี่ๆน้องๆ บางครั้งเป็นลักษณะช่วยเหลือกันต่างตอบแทน หรือชีวิตมีภารกิจบางอย่างที่พบปะพบเจอพี่น้องบ่อยขึ้น ดาวพระเกตุหมายถึงเรื่องราวเชิงงานบุญงานที่เกี่ยวข้องกับศาสนา ดังนั้นในช่วงดังกล่าว 23 พฤษภาถึง 19 กรกฎาคม ก็มีแนวโน้มเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องงานบุญ งานบวช งานมงคล อันเกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวเครือญาติได้ นอกจากนี้ยังกระตุ้นให้ชาวเมษมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องสถานที่เก่าแก่โบราณ เช่นมีเหตุให้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องสถานที่เก่าๆ วัดวาอาราม เดินทางไปยังสถานที่มงคล สถานที่ที่ลึกลับศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นได้ เป็นช่วงเวลาที่โชคลาภของชาวเมษเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านช่องครัวเรือน ดังนั้นเรื่องของโชคดีโชคเฮงก็อาจเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องเลขบ้าน เลขทะเบียนรถ เลขที่เกี่ยวข้องกับเลขห้อง หรือตัวเลขใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์ของชาวเมษในช่วงดังกล่าว นอกจากนี้ยังหมายถึงเรื่องการได้ของมงคล ของศักดิ์สิทธิ์ ของที่อยากได้มานาน ของเก่าแก่ ของสะสม เข้าสู่บ้านช่องบ้านเรือน ดาวพระเกตุยังกระตุ้นให้ชาวเมษที่ห่างไกลพี่น้องมีจังหวะพบปะพบเจอ เรียกว่าพบเจอญาติพี่น้องคนไกล หรือหากอยู่ใกล้กันในช่วงนี้ ก็มีเหตุปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง เดินทางห่างไกล หรือเป็นช่วงเวลาที่ชาวเมษมีความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับครอบครัวในช่วงนี้ได้เช่นกันสำหรับในข้อที่ 2 เป็นโชคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องการคบหา เนื่องจากในช่วงเวลาเดียวกันนี้ ดาวศุกร์มีกำลังแรง ส่งผลให้ชาวเมษมักมีเสน่ห์นิยม มีลักษณะการคบหาเชิงลับ หรือช่วงนี้ชาวเมษก่อเกิดคนพูดคุย ปรับทุกข์ ปรึกษาหารือ หรือการคบหาเชิงต่างวัย นอกจากนี้ส่งผลให้ชาวเมษมีการติดต่อสื่อสารระยะไกลได้ ไม่ว่าจะคนต่างจังหวัด ต่างประเทศ หรือแม้แต่เรื่องการติดต่อแบบเชิงลับผ่านทางเรื่องของแอปพลิเคชันออนไลน์ต่างๆ ชาวเมษมักมีโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องผู้สนับสนุนเบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นคนที่เกื้อหนุนไม่ออกหน้าออกตา เวลาเดือดร้อนมักมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ หรือช่วงนี้หากชาวเมษเดือดร้อนใดๆ สุดท้ายก็มักผ่านพ้นไปได้ด้วยเรื่องของคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์สำหรับในข้อที่ 3 ชาวเมษช่วงนี้มีดาวราหูที่โคจรอยู่ในภพเรือนลาภผล มีกำลังเสถียรมั่นคง ส่งผลให้ชาวเมษมีโชคลาภบ่อยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองเล็กๆน้อยๆ เป็นจังหวะที่ชาวเมษก่อเกิดช่องทาง หากำไร ได้เปอร์เซ็นต์ได้ส่วนแบ่ง หรือชาวเมษช่วงนี้ก่อเกิดเรื่องราวเปอร์เซ็นต์กำไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างชาติต่างภาษา เป็นลักษณะเงินเก็บเล็กผสมน้อยได้ ดาวราหูส่งผลให้ชาวเมษมักมีโชคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องคนต่างวัย บางท่านมักสัมพันธ์กับเรื่องลูกหลานบริวาร หรือคนที่มีอายุแตกต่าง มักเป็นเหตุเรื่องผลประโยชน์มาสู่ชาวเมษ มีโชคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องการแข่งขัน การประมูลแย่งชิง หรือหากอยู่ในช่วงที่คู่แข่งเยอะ ศัตรูมาก ถือว่าชาวเมษมีโอกาสชนะคู่แข่งศัตรูได้แบบงงๆ เนื่องจากอิทธิพลของดาวราหูที่ค่อนข้างมีกำลังมั่นคงแข็งแรง มีโชคดีมักเกี่ยวข้องกับเรื่องงานอดิเรก ความสนใจ สิ่งที่ทำเล่นๆ เรื่องของไอเดียความคิดบางอย่างที่ทำขึ้นมาเพื่อความเพลิดเพลิน กลับกลายเป็นจุดหาเงินหาผลประโยชน์ได้ ดังนั้นถือว่าชาวเมษมีโชคดีเกี่ยวข้องกับไอเดียความคิด ความสามารถพิเศษในช่วงดังกล่าวเช่นกัน สำหรับในช่วงเวลาเดียวกันก่อเกิดดาวคู่ศัตรู ส่งผลเรื่องราวที่ให้ไว้เตือนใจสำหรับชาวเมษ3ประการเช่นกัน สำหรับในข้อแรก เรื่องความรั่วไหลทางการเงิน ชาวเมษระยะนี้ถือว่ามีเงินเข้าเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามมักมีเหตุให้เสียเงินอยู่บ่อยๆ บางครั้งเป็นเรื่องการชำระหนี้สิน ความรั่วไหลเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทอง เช่นช่วงนี้แบกรับภาระบางอย่างภายในบ้าน บางท่านเป็นเสาหลักครอบครัวหาเงินมากแต่ได้ใช้น้อย บางคนรับภารกิจเพิ่มเติม เนื่องจากสมาชิกในบ้านไม่ทำหน้าที่ของตนเอง บางครั้งมีเหตุให้ต้องไปช่วยเหลือเกื้อกูลงานในบ้าน เนื่องด้วยถูกโยนภารกิจมาให้ โดยเฉพาะภาระเกี่ยวข้องกับบุตรหลาน บริวาร สัตว์เลี้ยง ที่ชาวเมษบางครั้งก็ต้องไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์ เป็นภาระผูกพันทางใจ สำหรับในข้อที่ 2 งานการของชาวเมษช่วงนี้ รู้สึกไม่ค่อยมีสมาธิ ไม่มีความจดจ่อ ระมัดระวังเรื่องของการทำผิดพลาด หลงหลงลืมลืมเกี่ยวข้องกับเรื่องขั้นตอนการงานต่างๆ เป็นช่วงที่ระวังถูกเอารัดเอาเปรียบเรื่องภารกิจหน้าที่การงาน กล่าวโดยรวมชาวเมษช่วงนี้ มีอุปสรรคเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานชีวิตประจำวันอยู่บ้าง อย่างไรก็ตามในช่วงสิ้นเดือนน่าจะค่อยๆดีขึ้นสำหรับในข้อที่ 3 ชาวเมษระมัดระวังเรื่องราวเชิงสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน ปวดท้องมวนท้อง ท้องไส้ไม่ค่อยดีช่วงนี้ได้ มีปัญหาเรื่องการควบคุมอาหาร อันเนื่องมาจากสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ ทำให้ชาวเมษรู้สึกรับประทานอาหารไม่อร่อย เป็นช่วงโค้งสุดท้ายของชาวเมษที่จะรู้สึกเบื่อหน่ายท้อเซ็ง เนื่องจากในเดือนมิถุนายนดาวประจำตัวของชาวเมษก็จะโคจรย้ายภพเรือนเข้าสู่ภพเรือนใหม่ ส่งผลเรี่ยวแรงกำลังความขยันขันแข็งของชาวเมษที่ผิดปกติมายาวนานหลายเดือนกลับเข้าสู่สภาวะดีขึ้น สำหรับเรื่องราวของชาวเมษในช่วงนี้ ถือว่าบางอย่างส่งผลดีเนื่องจากดาวพระเกตให้โชค บางอย่างก็เป็นการกระตุ้นปัญหาในครัวเรือน โดยเฉพาะความสัมพันธ์พี่น้องคนใกล้ตัว เป็นช่วงที่ชาวเมษต้องนำหลักธรรมที่เรียกว่าขันติเข้ามาใช้ เนื่องจากหลายสิ่งรุมเร้าให้ชาวเมษบางครั้งรู้สึกหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจ บางครั้งเป็นเรื่องคนรอบตัวที่ปฏิบัติต่อเรา ซึ่งไม่น่าทำแบบนี้ ทำไมเขาไม่ทำแบบนั้น ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เราควบคุมไม่ได้ ดังนั้นทำในส่วนของเราให้ดีที่สุด รักตัวเองให้มาก สิ่งใดที่ดีต่อสุขภาพจิต สุขภาพใจของเราให้ยึดถือสิ่งนั้นเป็นหลัก ขออวยพรให้ชาวเมษมีโชคมีลาภอยู่เนืองๆ สิ่งใดที่เป็นผลประโยชน์เป็นโชคดีก็ขอให้ได้รับอย่างเต็มที่ สิ่งใดที่เป็นเรื่องราวการแบกรับความเสียสละ ก็ขอให้เป็นผลบุญย้อนกลับมาหนุนนำชาวเมษในที่สุด แล้วพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ